ใช่
โอ้โหแล้วเกิดกันตรงนี้เลย
เอ้า เอ้าไม่ใช่ด่านด็อกเตอร์เหรอ
ไม่ใช่
โอ้โหจบแล้ว
แต่ว่าโคตัสมันเป็นด่านของเดอะเนิร์ด
ปั่นอยู่เนิน
โคตัสไงมันคือโคตัส
โคตวย
เฮ้ยอยู่ในบ้านใหญ่
ปั่นเนิน
ตอนอยู่ในบ้านใหญ่ไปไหนแล้ววะ
นี่เสียงหัวใจ
ตัวอะไรไม่รู้สีขาวๆอ่ะ
เอ๊ะ
แล้ว
เงียบไปก็โดนไปหนึ่งเครื่อง ตัวเกาหลีตัวเกาหลี ตัวเกาหลีเดินเกมช้าแต่
เกาหลีบอกให้เล่นไปก่อนใช่ไหม
เขาก็ต่อให้ก่อน
คุยกันท้ายเกม
ใช่
เอ๊ะทำไมแต่ไว้ ตุ๊กหลุดเหรอ
เป็นไปได้เหรอวะจุกเกาหลีไม่โดนสักแค่ไม่โดนมีดสักเล่ม
อืมหลุดอีกต่างหาก
ยังไม่เห็นตัวมันเลยเห็นได้ยินแต่เสียงหัวใจ
จริง
มันมีตัวตนไหมเนี่ยเฮ้ย อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มันอยู่ใกล้ๆบ้านใหญ่ กำลังไปแถวสวนสนุกอะ
เอาแล้วผมก็อยู่นี่ไง
ปั่นเสร็จทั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 น มันล้อขอบแมปอะ เดี๋ยวโดดแรงเรียกให้
แล้วมันก็ไม่มาเลยนะ
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
แต่ก็ร้องไห้แล้วไอ้เหี้ย ไม่เจอใครเลยเย็ดแม้
เออมันเดินเกมช้ามากเลยอะ เฮ้ยเพื่อนมี perk นี้ด้วยโคตรดี
มันไล่ใครที่เป็นหรือเปล่า
มันไล่วิตเตอริโออยู่
โนวันหรือเปล่าโนวันหรือเปล่า
โอ้ยล้ม
นั่นไง
มีเสาขาวปะเนี่ย โอ้โหเสาขาว
กลับมากลับมาไปซ้ำมันไปซ้
กลับตามกลับตามเขาก็ต้องตาม โอ้โหสาม เอ้ยกระทืบเครื่องก่อนด้วยว่ะกระทืบแรง
ำมีกล่องเด็กมันก็ เอ้ยมีกล่องเด็กกับกล่องของเล่น
เอาเฮ้ย
เฮ้ยแต่ไหวไม่พกไม่เขียน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู สัตว์กูจะพับไม้เข้าตู้เฉยคุย โอ้
โดนไปหนึ่งที
โอ้ กดขวดไม่ทัน รู้ทันคือ รอเนียนไหมเนียนไหมเนียนไหมเก็บมีดอยู่ เฮ้ยเอาเลยเหรอ
กลับพอดี สี่หรอสี่หรอฉีกแล้วว่ะ สี่แต่เราฉีกอ่ะ
เหี้ย Borrowed Time อย่างนาน
เฮ้ย เจอแล้วไอ ห้องวีอยู่บ้านใหญ่ โอเวอร์ไทม์10 วิเลยนะ จะไม่นานได้ไงวิ่งเร็วอีก10 วิ
นานจัด
ของมันดีของมันดีมันก็ต้องมี แต่เราจะออกกันได้แล้วนะ
เอ้ยจูห้าเครื่องว่ะ อ่ะหลุดนะหลุด
เฮ้ยไล่ผมไล่ผมไล่ผม
โอเคโอเคโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเปิดประตูบ้านไหนอะบอกผมก่อนโอ้บ้านไหน
ประตูอยู่ไหนอะกำลังไปเปิดไอ้นี่สวนสนุกอะกำลังไป แล้วเล็กก็อยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วเพื่อน ไม่เปิด ไอ้เหี้ยเอ้ยเจ็บแล้ว
เฮ้ยล้มหมดนะมันได้ติล้มหมดนะ อุ้ยอุ้ยแล้วมันติแล้ว
เฮ้ยมันเห็นผม โอ้โหใครจูงมาเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไม่รู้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 
โอ้โห อุตส่าห์ไม่โดนสักเฟส
ใครจุกไม่รู้ใครจุกไม่รู้
แอบอยู่ตั้งนานแบบ อุตส่าห์โดนตกมาสแต็กหนึ่งแล้วไง โอ้
ช่วยได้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 
มีไม้แล้วด้วย ต้องแลกอ่ะต้องแลกอ่ะ
ช่วยได้เนี่ย เชี่ยประตูอยู่คนละฝั่งแบบนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยอติอติอติโอ้โหพับไปแต่กูแล้วล่าสุด
มาแล้วมาแล้ว โคตรเย่อะลุกมาหาโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยกดแต่ยาไม่ติด
สงสาร
กดแต่ยา
อ้าวมีคนไม่ได้ออกหนึ่ง EA
กดแต่ยาไม่ติด
เหี้ย เรียกกลับตามสนอง
โอ้ยตีสามเลย
ทำตามสนองจัด เหี้ย
เออแต่ยังไม่ติด
มีคนไม่รอดด้วยดูดิมีคนไม่รอดด้วย
เอาหนัก
เอาไงอีก คุยฆาตกรสองเฟิร์ก
เขาน่าจะมือใหม่แหละต้นเกมเดินหากว่าตั้งนานกว่าจะเจอ
เนี่ยล่อมาหาผมอ่ะดูดิ
เอาเราก็ต้องให้กำลังใจเขาเราก็ต้องให้เขาบ้าง